แดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวนหลากล้วน วัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี จากแนวคิดการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษปลอดภัยสัมฤทธิ์ผลยั่งยืน ของผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและการขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษ สิบบวกหนึ่ง อเจนดาที่มุ่งให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวจังหวัดศรีสะเกษได้นำไปสู่การกำหนดเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ แม่น้ำมูลคู่บ้าน ลิงบ้านว่านคู่เมือง ดงภูดินหลือเลื่อง เมืองแห่งบั้งไฟแสน ดินแดนหอมแดง แหล่งข้าวหอมมะลิชั้นดี เขื่อนราศีสุดสวย พร้อมด้วยประเพณีแข่งเรือยาว
เครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอราศีสไลยเราได้จัดระบบบริการด้านสุขภาพเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนราศีสไลยสามารถเข้าถึงระบบบริการที่มีคุณภาพและความปลอดภัยได้ครอบคลุมทุกกลุ่มทุกวัยและทุกมิติเรามีสถานบริการระดับปฐมภูมิที่มีคุณภาพในอำเภอราศีสไลยถึง สิบห้า แห่งในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนทั้งด้านการส่งเสริมสุขภาพการควบคุมและป้องกันโรคการรักษาพยาบาลตลอดจนการฟื้นฟูด้านสุขภาพและการช่วยแก้ไขปัญหาด้านชุมชนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซึ่งเป็นหมอคนที่สองก็ต้องทำหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนทั้งตำบลหรือกรณีที่ผู้ป่วยเกี่ยวข้องกับการดูแลในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง Home Health Care หรือผู้ป่วยที่เป็นระยะสุดท้ายก็จะเป็นการทำงานเชื่อมโยงกันระหว่างสามหมอก็คือหมอคนที่หนึ่งอสมหมอคนที่สองเจ้าหน้าที่รพสตหมอคนที่สามคือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโดยใช้เครื่องมือที่เราเรียกว่า telemedicine
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวหุ่ง มีเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด สิบแปด หมู่บ้าน มีจำนวนประชากรทั้งหมด เจ็ดพันแปดสิบสอง คน แบ่งเป็นชาย สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน และหญิง สามพันหกร้อยสิบเอ็ด คน มีจำนวนหลังคาเรือนทั้งหมด หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง หลังคาเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ข้อมูลทั่วไปตำบลบัวหุ่ง มีสำนักงานเทศบาลตำบลบัวหุ่งหนึ่งแห่ง โรงเรียนขยายโอกาสสองแห่ง โรงเรียนประถมศึกษาสี่แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนึ่งแห่ง และวัดสิบเอ็ดแห่ง อาณาเขตทิศเหนือติดกับตำบลเมืองคง ทิศใต้ติดกับตำบลป๊ออำเภอบึงบูร ทิศตะวันออกติดกับตำบลหนองอึ่ง และทิศตะวันตกติดกับเทศบาลตำบลบึงบูร
รพสตบัวหุ่งเป็นหน่วยบริการที่มีความโดดเด่นหลายด้าน ด้วยการนำองค์กรที่เข้มแข็งของท่านผอ.สุจินต์งามแสง ซึ่งท่านมีการบริหารงานอย่างมืออาชีพ สิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกท่านจะสัมผัสได้อย่างชัดเจนเมื่อได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทีมบัวหุ่งก็คือ ความเป็น Unity Team บุคลากรสามารถที่จะทำงานทดแทนกันได้ และใช้ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของตน ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานส่งผลให้เกิดความเป็น Unity Team ในกลุ่มหมอครอบครัว ซี จี จึงทำให้ระบบปฐมภูมิมีความพร้อมสามารถที่จะเชื่อมประสานกับทางโรงพยาบาลราศีสไลยซึ่งเป็นหน่วยทุติยภูมิได้อย่างลงตัว รพสตบัวหุ่งมีผลงานเชิงประจักษ์ที่โดดเด่นหลายผลงาน ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินงานตามนโยบาย อี เอ็ม เอส ของกระทรวงสาธารณสุข โดยการพัฒนาให้มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างเสริมสุขภาพ ปรับรูปแบบบริการให้ครอบคลุมในทุกมิติสุขภาพ สู่การเป็นเมืองสุขภาพดี Healthy City Model มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตามเกณฑ์ Green and Clean ได้ระดับดีเยี่ยม เป็นตัวแทนนำเสนอผลงานวิชาการทั้งระดับจังหวัดและระดับเขตสุขภาพ การจัดการภาวะวิกฤตกรณีเกิดอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รพสตบัวหุ่งได้รับคำชื่นชมจากทุกภาคส่วน ในทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด ถือเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของพวกเราชาวสาธารณสุขอำเภอราศีสไลย
เทศบาลตำบลบัวหุ่งได้รับความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวหุ่งช่วยกันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาเพื่อพี่น้องคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลยเราโดยผ่านคณะทำงานพชตซึ่งเป็นคณะทำงานของระดับตำบลเราให้ความสำคัญกับการดูแลพี่น้องประชาชนคุณภาพชีวิตกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มติดเตียงติดบ้านนะครับและผู้พิการเรามีนักบริบาลลงพื้นที่ดูแลพี่น้องตลอดนะครับในชุมชนเสียงสะท้อนที่ได้รับทั้งในส่วนของผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยให้คำชื่นชมกับคณะทำงานว่าเราเอาใจใส่กับพี่น้องและดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับทำให้บุคลากรของรพสตเรานะครับและนักบริบาลตลอดทั้งกับผมนะครับได้มีกำลังใจที่จะช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปและอีกหนึ่งภารกิจที่ผมภาคภูมิใจ คือการสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลเพื่อลดปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับตามนโยบายของจังหวัดศรีสะเกษ สิบบวกหนึ่ง ซึ่งท่านผู้ว่าท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้โดยการผ่านการประสานงานของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อหงคือท่านผอ.สุจินต์และบุคลากรผู้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนครั้งนี้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการประชาคมได้มีส่วนร่วมชี้แจงกับพี่น้องในพื้นที่ว่าเราสร้างสร้างแล้วจะไม่มีผลกระทบนะครับมีแต่สิ่งดีๆที่เราจะได้รับของพี่น้องชาวตำบลบ่อหงและก็พี่น้องชาวอำเภอราศีสไลยด้วยที่จะสามารถมาใช้บ่อปฏิกูลในส่วนนี้ได้ช่วยกันขับเคลื่อนบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลทำให้ชุมชนยอมรับและตำบลบ่อหงก็ได้สร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลเป็นแห่งแรกของอำเภอราศีสไลยเรา
อาตมาได้เล็งเห็นและให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการดูแลส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์ตามบทบาทการดูแลสุขภาวะพระสงฆ์ของพระคิลานุปถากจากคำสอนของพระพุทธศาสนาได้มีหลักการความเกิดความแก่ความเจ็บป่วยและความตายเป็นกระบวนการที่ดำเนินไปตามกฎของธรรมชาติดังพุทธพจน์ที่ว่าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐพระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพอันแข็งแรงรวมถึงการบริโภคปัจจัยสี่เพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนความดำรงอยู่แห่งอัตภาพความเป็นอยู่โดยผาสุกและอนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ในยุคปัจจุบันมีการส่งเสริมให้พระสงฆ์ดูแลสุขภาพตนเองอุปถากและให้พระสงฆ์มีบทบาทในการเป็นผู้นำทางด้านสุขภาวะของชุมชนและสังคมเพื่อช่วยดูแลสุขภาพของพระสงฆ์เบื้องต้นหรือพระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพตำบลประจำวัดเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญด้านการสาธารณสุขของพระพุทธศาสนาไทยโดยมีหน้าที่สำคัญในการดูแลและส่งเสริมสุขภาพของตนเองพระอุปัชฌาย์อาจารย์และสหธรรมิกที่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยช่วยทำให้พระสงฆ์หมู่ใหญ่มีสุขภาพแข็งแรงสามารถประกอบศาสนกิจตามแนวทางของพระพุทธศาสนาได้การขับเคลื่อนสุขภาวะพระสงฆ์ร่วมกันเป็นหน้าที่ร่วมกันของทุกภาคส่วนในสังคมใช้ทางธรรมนำทางโลกตลอดจนจัดการให้มีกุฎีชีวาภิบาลสำหรับพระสงฆ์การจัดการสิ่งแวดล้อมที่เอื้อเฟื้อต่อสุขภาพโดยก่อให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างวัดกับชุมชนทำให้พระแข็งแรงวัดมั่นคงชุมชนเข้มแข็งในอนาคตต่อไปเจริญพร
ผมและทีมบุคลากรในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวหุ่งมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจที่จะทำให้รพสตของเราเป็นสถานบริการเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เรามีการปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมเพื่อให้เหมาะสมกับการให้บริการโดยรับฟังความต้องการของประชาชนอสม ซี จี ผู้นำชุมชนเน้นความสะอาดเรียบร้อยและสามารถใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานได้จริงความภาคภูมิใจของผมและทีมงานคือการได้เห็นรพสตบัวหุ่งมีการพัฒนาตามลำดับมากกว่ารางวัลต่างๆที่จะได้รับถึงแม้เราจะมีผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดที่สำคัญอยู่ในลำดับที่หนึ่งหรือสองของอำเภอราศีสไลยมาโดยตลอดและมีส่วนทำให้กปสอราศีสไลยมีผลงานเป็นอันดับที่หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษแต่สิ่งที่รู้สึกดีใจภูมิใจคือความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนเสียงสะท้อนในเชิงบวกของผู้ป่วยและญาติคำขอบคุณและรอยยิ้มของผู้รับบริการสิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับผมและทีมงานและผมคงไม่สามารถขับเคลื่อนงานทุกอย่างได้โดยลำพังผมโชคดีที่มีทีมบุคลากรทุกท่านในรพสตต่างมีความรับผิดชอบพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปด้วยกันมีความเป็นหนึ่งเดียวและที่สำคัญทุกท่านเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนอสม ซี จี ตลอดจนผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่ายในตำบลบัวหุ่งและมักจะได้รับคำชื่นชมจากโรงพยาบาลแม่ข่ายเมื่อมีการติดต่องานหรือประสานงานด้านต่างๆคำว่าคุณภาพสำหรับผมและทีมงานคือสิ่งที่สามารถสัมผัสได้รับรู้ได้นอกจากทีมผู้ประเมินแล้วประชาชนผู้รับบริการคือบุคคลสำคัญที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดกับทีมรพสตบัวหุ่งของเราครับ